สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Holy moly, moly, moly.
โอ๋พาเพลินนะคะ วันนี้น้องโอก็พาทุกท่านมาตกปลาอีกแล้วนะคะ ถึงแดดจะร้อนถึงฝนจะตกถึงพายุจะพายมสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมาเจอกับน้องโอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาตกไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่าเนื่องจากว่าแม่น้ำปิงขึ้นนะแดงเหมือนเดิมนะคะ และไอที่ไม่ได้ค่อยลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะคะ ยังไงนะคะฝากกดไลค์ให้น้องโอด้วยนะคะ ว่าวันนี้น้องโอจะได้ปลาก่อนนะคะ วันนี้น้องโอก็มาตกหน้าดินเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่แบบนี้เลยเนี่ยน้องโอก็จะหย่อนรถ ไม่มีรถจะหย่อนนะคะ จะหย่อนเบ็ดลงข้างๆตรงนี้เลยว่าปลาจะกินก่อนนั้นดูน้ำเป็นสีแดงแป๊ดเลยอ่ะ โอ้แรงมากนะคะซึ่งเหยื่อตกปลาที่น้องโอใช้วันนี้ประมาณ2-3 อาทิตย์ได้แล้วหรือเกือบเดือนเลยนะเพราะน้องโอหมักไว้ทั้งหลายอาทิตย์แล้วแล้วก็ไม่ได้มาตกนะนี่ ขึ้นลาแบบนี้เลย ว้าว แบบนี้เลย ตกปลาวันเนี้ยโคตรท้าทายอ่ะเหยื่อขึ้นลาแบบนี้เลยนะทุกคน มาดูกันว่าปลาจะกินหรือไม่เนี่ยต้องดูกันอีกทีนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า เอาจริงๆน้ำค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ แล้วเวลาน้ำมันกระเพิ่มมาทำให้ ลูกตะกั่ว มันวิ่งไปวิ่งมาเหมือนปลาจะตอดนะ
ไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ยสะกิด
ไม่ใช่นะคะตกใจเบิร์ดนะ
A few moments later.
ผ่านไปหลายชั่วโมง จริงๆแล้วอะไร นี่เป็นไงล่ะ ไม่เลย ตกแนวไหน เราจะตกตะข่าย เนื่องจากว่า ปลามันตัวเล็กมากเลยตรงนี้ เราตกข่าย ปลาค่อนข้างจะตัวเล็กแล้วมันไม่กินเหยื่อเราเลยต้องเอาตะกร้อที่เป็นตะข่ายแทน ของไปเลยจ้า ชิวๆวันนี้ได้ทั้งวันเราไม่รีบนะ เบ็ดไม่กินตกตะข่ายเลยเอาเป็นตะกร้อตะข่ายเบอร์ 4นะ พอดีเบอร์เล็กหายไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ ซองเบิงดูเด้อ <laughs> น้ำแรงเงียบมากวันนี้ เวลาฉันว่างมันเงียบจังเลยนะ เอาจีตกตะข่ายอะ ระหว่างเธอกับฉันอะใครจะแน่กว่ากันเนี่ย จบ เรียบร้อย ก็เอาใกล้ๆแถวนี้ วันนี้จะได้เจ้าหมูกว่านี้ ได้ไปก็ตัวเดียวนะปลาขาว ตัวใหญ่ตะใด หมูจะปอกินกันนะตัวเดียวนะถ้าจะได้ปล่อยก็ทำมาได้หมูนี่ โอเค เงียบจริง สงสัยต้องนอนรอ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจนะ ฝนไม่ตกนะ แต่ว่าปลาเงียบมาก เงียบทุกที่เลย เมื่อกี้ไปทางที่ศาลามา ไปถามไอเปิ้ลได้ก่อได้อยู่ แต่ว่า เมื่อได้ตั๋วนะเจ้า เนื่องจากว่าเงียบขนาดวันนี้ มันเป็นวันอะไรคะ วันพระปัจจัยนะ วันนี้แน่นอนปัจจัยนะเพราะว่าวันพระวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียบร้อย นอนรอฮะ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆตรงนี้เนี่ย ตอนเนี้ยบรรยากาศค่อนข้างดีเลยใต้ต้นไม้ใหญ่ โอ้โห มันไม่มีอะไรฟินกว่านี้แล้วนะเธอคอย วันนี้ จะได้กับข้าวปิ๊กบ้านกันนะ ไม่ได้นำไปกินต้มมาม่าที่บ้านเลยกะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเลยเนาะลุ้นกันต่อฮะ วันนี้เรามีเวลาทั้งวัน ได้พ่องบ่ได้พ่องมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะจ๊ะ ถ้าปลากินตลอดเนี่ย คือเป็นเรื่องผิดปกติมาก แต่ถ้าปลามากินเลยเนี่ย มันคือธรรมชาติของปลาเนาะ จะได้นอนรอกันนะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก บรรยากาศดี มีลม แต่ปลาบ่กิน มันเป็นจังไดเนาะ ถ้าแดดร้อนปลากินดีขนาดเลย ถ้าเราจะได้ปะกันวันที่น้ำลงนะ ขนาดจะอี้นะ ถ้าจะแม่นละ น้ำขึ้นบ่มีป๋า อ้ายคนนั้นปิ๊กละ เอ๊ะ มันจะตักมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตั้ง มันลงตั้งไหน เหงาจริงๆวันเนี้ย เหงาผิดปกติ เหงาแบบไม่มีเยื่อใย <laughs> ให้ตายเถอะแม่สาระ ปลาเธอไปอยู่ไสเบิด น้ำขึ้นนี่ปลาจะอยู่ลึกหรือจะอยู่ตื้นเนาะ อันนี้น้องก็บ่มีความรู้ตะใดนะ นั่นเนาะ ท่านใดที่ทราบก็คอมเมนต์ไว้ตั้งล่างไว้นะเจ้า น้ำแดงน้ำขึ้นจะอี้ เฮาต้องใจ๊เหยื่อชนิดใดเนาะ มันถึงจะโดนฮะ ไปท่วนจมน่ะ บ่ใจ้ป๋าดึงนะเจ้า น้ำมันแห้ง สรุปแล้ว วันนี้เงียบมาก ก็ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ปลาดุกนั่นเองนะคะ ก็คิดเมนูอยู่สักพักหนึ่งว่าจะทำเมนูอะไรดี ก็คิดออกแล้วก็จะทำ
เมนูยำปลาดุกฟู
เงียบมากเลยวันนี้ มันไม่ใช่วันของเราอ่ะ โอ้ ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บของกัน เพราะว่าตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว มาตั้งแต่เช้า <laughs> โมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บของกัน แล้วก็ไปทำกับข้าวกินที่บ้านกันนะ โอ้ ไป เดี๋ยวเราจะปล่อย เราจะเอาแค่ปลาดุกกลับบ้านนะ
เดี๋ยวเราจะเอาตัวเล็กๆไปปล่อยเหีย เนี่ยเราจะเอาแค่ปลาดุกกลับบ้าน อันนี้จะเป็น ปลา นี่ เดี๋ยวเราจะเอาแค่ปลาดุกกลับบ้านเดี๋ยวเราจะไหวตัวนี้ไปนะคะ ตัวเล็กไปนะฮะ ไป บ๊ายบาย โอเคเราไปเจอกันที่บ้านกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่เราทำปลาดุกเสร็จแล้วก็นำมาทอดก็ได้นะคะยำปลาดุกฟูจะนำไปนึ่งก็ได้ทอดก็ได้หรือว่าไปต้มก็ได้ได้หมดค่ะแต่วันนี้น้องหัวเอามาทอดแทนนะคะขี้เกียจนึ่ง <laughs> โอเค เราก็ทอดนะคะทอดให้มันสุกพอประมาณแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็มาผึ่งน้ำมันให้แห้งก่อนนะคะแล้วค่อยเลาะเนื้อใส่ครก เพื่อที่เราจะได้ตำเนื้อปลาดุกนะให้ละเอียดเพื่อที่จะทำยำปลาดุกฟูนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปแกะกันใส่ครกเลยนะ ก็ค่อยๆแกะไปนะคะเพื่อที่จะได้เนื้อเน้นๆบ่ต้องเอาก้างเอาอย่างมาเลยอ่ะแกะใส่ครกไปเลยนะคะ <laughs> อีกมือนึงก็ถือกล่องอีกมือนึงก็เจาะ เนื้อปลาดุกเพื่อที่จะใส่ครก <laughs> มันไม่ค่อยถนัดอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตใช้สองมือก่อนนะคะ เราก็นำเนื้อปลาดุกทั้งหมดมาใส่ครกแล้วเรียบร้อยก็เต็มบัวสับเลยนะฮะตำจนเนื้อ ปลาดุกเนี่ยละเอียดเลยมากมากที่สุดเพื่อที่จะให้เนื้อปลาดุกแบบฟูนะคะ หลังจากที่เรา ตำนะคะปลาดุกจนฟูแน่ใจว่าละเอียดแล้วนะคะให้มันฟูแล้วก็เติมน้ำมันพืชเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อปลาดุกนะคะติดกันเท่านั้นเองนะเวลาเราไปทอดมันก็จะได้ฟูๆนะคะ กันเนื้อปลาดุกติดกันจำเป็นต้องใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราตั้งน้ำมันเดือดแล้วเรียบร้อยเราก็ใส่ปลาดุกไปเลยนะคะโอ้โห ร้อนแรงจริงๆนะคะปลาดุกเรา ระหว่างที่เรารอปลาดุกสุกนะเราก็มาดูน้ำยำของเราก็จะมีพริกมีหอมแดงมีมะนาวนิดนึงแล้วก็มีน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลเชื่อมนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ครัวขาดแคลนนะครัวไม่พร้อมอ่ะ ก็เลยต้องมาเชื่อมน้ำตาลนะคะเอาน้ำตาลมาเชื่อมกันนะเอามาละลายกับน้ำร้อนนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลเราเรียบร้อยเราก็บีบน้ำนาวตามใจชอบเลยนะคะชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ บีบเข้าไปค่ะบีบ ส่วนโอได้ชอบแบบเปรี้ยวๆนะใส่สักสามกลีบนะคะตามด้วย คนๆนะฮะคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็จะเอาหอมแดงกับ ไอ้นี่เทลงไปแล้วก็ยำๆนะคะตอนยำไม่ได้ถ่ายนะคะ <laughs> เสร็จปุ๊บเราก็เอาปลาดุกมาใส่ถ้วยแล้วเราก็ราดด้วยน้ำยำนะ สีสันจะไม่น่าทานสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองชิมทักเท่า อร่อย ด้วงค่ะ ด้วง สั่งได้นะคะ อันนี้ขายอยู่